ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็น้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับบริการเติมเกมออนไลน์นะครับบัตรเติมเงินสุ่มของรางวัลนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเติมเกมออนไลน์นะครับพี่แนะนำในส่วนของเว็บนี้นะครับเว็บ Younggame นะครับสำหรับขั้นตอนสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆแบบนี้นะครับจากนั้นเลือกสุ่มของรางวัลมีในส่วนของสุ่มเพชรฟรีไฟไอเทม rare แล้วก็ในส่วนของสุ่มบัตร Garena Shell นะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับน้องๆมาที่เติมเงินกันก่อนนะครับก็สำหรับช่องทางการชำระเงินนะครับมีได้ถึง 5 รูปแบบเลยนะครับก็เดี๋ยวครั้งนี้พี่จะเลือกเป็นในส่วนของ Wallet Gift หรือว่า True Wallet อังเปานะครับก็สำหรับขั้นตอนการเติมนะครับมีบอกอย่างละเอียดเลยนะครับหรือว่าน้องคนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถเติมได้พร้อมพี่ตอนนี้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปที่แอป Wallet ของเรานะครับเลื่อนหาในส่วนของส่งซองของขวัญนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับกดเข้าไปนะครับกรอกจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมนะครับในการสุ่มของครั้งนี้นะครับของพี่ก็ประมาณ120 บาทนะครับแล้วก็กดนี้นะครับแบ่งจำนวนให้เท่ากันนะครับกรอกจำนวนคนที่ต้องการรับของนะครับเพียงแค่1คนนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องข้างล่างนะครับสามารถใส่อะไรก็ได้นะครับจากนั้นนะครับเรากดปุ่มสีส้มๆนะครับสร้างซองนะครับนี่นะครับสำเร็จนะครับกดตกลงนะครับจากนั้นเรากดคัดลอกลิงก์อันนี้นะครับกดคัดลอกแล้วก็มาวางตรงช่องในเว็บนะครับนี่นะครับกดยืนยันการทำรายการนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับรอให้เครดิตเข้ามานะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ120 เครดิตนะครับรวมกับของเก่าอีก3เครดิตนะครับก็จากนั้นนะครับเราไปที่สุ่มของรางวัลนะครับไปสุ่มของรางวัลกันนะครับก็ในส่วนของเว็บที่จะสุ่มนะครับใช้1ครั้งนะครับในราคา10เครดิตนะครับ เรียบร้อยนะครับครั้งแรกเราได้มา68เพชรนะครับหรือว่า68 diamond นะครับเราไปสุ่มครั้งต่อไปกันเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับก็วิธีการสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับเว็บที่จดทะเบียนนะครับมีโอกาสมากนะครับที่จะได้ในส่วนของของรางวัลนะครับนี่นะครับได้มีแล้วนะครับ68เพชรนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะครับใช้ครั้งละ10เครดิตนะครับก็ถ้าได้รางวัลใหญ่นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆก็ครั้งต่อไปนะครับไม่ได้ของรางวัลนะครับก็แนะนำให้มาสุ่มนะครับในส่วนของรางวัลใหญ่มีในส่วนของท่าปักธงด้วยนะครับก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเครดิตจะหมดนะครับพี่ก็สุ่มมาหลายครั้งแล้วนะครับตอนนี้เหลือ53เครดิตนะครับก็ยังไม่ได้นะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับในการสุ่มในเว็บนะครับมีทั้งโอกาสได้นะครับแล้วก็โอกาสที่น้องจะไม่ได้ในส่วนของเพชรนะครับดูคลิปนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะครับก็นี่นะครับถ้าน้องดวงดีนะครับ 3,697 diamond นะครับก็แบบนี้นะครับในการสุ่มเว็บนะครับก็ได้ให้พี่แนะนำนะครับพี่แนะนำเว็บ Younggame นะครับเป็นเว็บที่จดทะเบียนนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายนะครับนี่นะครับมีได้บ้างแล้วก็ไม่ได้บ้างนะครับก็ในส่วนของของรางวัลนะครับนี่นะครับเข้าตัวเลยนะครับเด้งแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็แนะนำนะครับสำหรับเว็บเติมเกมนะครับเว็บ Younggame นะครับเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับน้องๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของไอเทมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับเราไปดูในส่วนของไอเทมชิ้นแรกนะครับเป็นในส่วนของหมัดมังกรฟ้านะครับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็จะมีสีฟ้าเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเสียงคำรามของมังกรด้วยนะครับเวลาเราต่อยออกไปนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับหมัดมังกรฟ้านะครับ ก็มาดูในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินระเบิดนะครับที่จะอัปเดตเข้ามากับ Street Fighter X กับเกม Free Fire นะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินระเบิดคลื่นพลังงานนะครับนี่ ก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของสกินปืนกันบ้างนะครับนี่จะเป็นในส่วนของ Street Fighter นะครับ X กับเกม Free Fire นะครับเป็นในส่วนของสกิน AWM นะครับที่มีการเปลี่ยนรูปร่างนะครับแล้วก็อัปเดตใหม่นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของไอเทม rare นะครับที่ไม่เอากลับมาขายนะครับสำหรับ Street Fighter X กับเกม Free Fire นะครับก็สำหรับสกินปืนนี้นะครับเป็นในส่วนของของ rare นะครับเมื่ออัปเดตเข้ามานะครับถ้าน้องๆคนไหนพลาดนะครับก็จะไม่นำเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับสำหรับสกินปืน AWM Street Fighter X กับเกม Free Fire นะครับ ก็มาดูไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นในส่วนของไอเทมสกินปืนนะครับ MP5 นะครับ MP5 ชุนลี่นะครับก็สังเกตง่ายๆนะครับมีในส่วนของต่างหูนะครับของชุนลี่อยู่ตรงปลายกระบอกปืนนะครับก็จะเป็นในส่วนของสกินปืน MP5 สีฟ้าขาวนะครับ นี่ MP5 ชุนลี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทม rare นะครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วถ้าน้องคนไหนพลาดนะครับก็จะไม่นำเอากลับมาขายนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับ เราข้ามมาดูในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับเป็นในส่วนของกระทะนะครับสกินกระทะนะครับมีเอฟเฟกต์เหมือนคลื่นพลังนะครับหรือว่าคลื่นลมปราณนะครับ หมุนรอบกับกระทะเลยนะครับนี่นะครับ ข้างนอกมีสีแดงนะครับแล้วก็ข้างในเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีโลโก้ของเกม Street Fighter นะครับก็เป็นไอเทมอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นของ rare นะครับแล้วก็เมื่ออัปเดตเข้ามานะครับก็จะไม่เอากลับมาขายอีก ข้ามไปดูในส่วนของ ice Wall สกิน rare ของเรากันบ้างนะครับก็จะอัปเดตเข้ามา2สกินนะครับเป็นในส่วนของสกิน ice Wall ชุนลี่นะครับสีฟ้าทางซ้ายมือนะครับแล้วก็ในส่วนของสกิน ice Wall สีแดงขาวนะครับของเจ้าเลนะครับทางขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ice Wall rare ทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ ก็ปิดท้ายด้วย M60 Evolution นะครับสำหรับ4จตุรเทพนะครับก็จะมีทั้ง4สกินมาเลยนะครับ4สีนะครับสี ฟ้านะครับสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับก็ในส่วนของค่า stat นะครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับแต่จะอัปเดตเข้ามาเป็นในส่วนของ ตู้ Evolution อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ M60 Evolution 4จตุรเทพนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการอัปเดตไอเทมที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับทั้งในส่วนของหมัดมังกรฟ้านะครับน้องๆคนไหนที่เป็นสายสะสมหมัดนะครับห้ามพลาดในส่วนของหมัดมังกรฟ้าชิ้นนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ